การเจรจาการค้าระหว่างประเทศจะไปต่ออย่างไรเมื่อเกิดการยุบสภานะครับ นับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาประกาศใช้มาตรการภาษีต่างตอบแทนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วสองรัฐบาลสองนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่ายังไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ยุบสภามาก่อน ตามรัฐธรรมนูญข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศหรือสนธิสัญญาสำคัญถ้ากระทบต่อเศรษฐกิจสังคมหรือความมั่นคงต้องนำเข้าสู่รัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบก่อนจะมีผลบังคับใช้นะครับ ปัจจุบันไทยอยู่ระหว่างการเจรจาการค้าหลายฉบับนะครับและที่ถูกจับตามากๆก็คือ เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรป เอฟ ที เอ ไทยเกาหลีใต้และข้อตกลงการค้ากับสหรัฐซึ่งไทยตั้งเป้าจะคุยให้จบหรือให้คืบหน้ามากที่สุดภายในปีนี้ แต่เมื่อยุบสภาถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วระหว่างนี้จะเจรจากันอย่างไร และถ้ามีผลบังคับใช้ล่าช้าการสูญเสียประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ควรจะได้หรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมันก็จะลากยาวออกไปด้วย วันนี้อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศยืนยันนะครับว่าแม้จะยุบสภาก็ยังเจรจาต่อได้นะครับโดยเฉพาะการค้าไทยกับสหรัฐที่จะไม่มีการนำเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
เราเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าในเรื่องของการค้ากับในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเราแยกจากกันนะคะเพราะว่า คู่เจรจาของเราเองเนี่ย ยู เอส ที อาร์ ก็เป็นผู้แทนการค้านะคะดังนั้นเนี่ย ในในแง่ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราเรียกว่าเราไม่ไม่เอาเรื่องสองเรื่องนี้มาผูกกันนะคะซึ่งก็ของประเทศไทยเองจริงๆเราก็ชัดเจนเหมือนกันว่าเราไม่อยากให้ นำมาผูกกันนะคะในเรื่องของการทำงานดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเนี่ยการทำงานของเราก็จะยังคงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่ว่าเราก็เตรียมพร้อมไว้เผื่อสำหรับการที่จะมีการ ดำเนินงานยังไงต่อไปในอนาคตนะคะเราก็พร้อมทุกอย่างที่ไม่ใช่สำหรับเฉพาะสหรัฐอย่างเดียวตอนนี้เรามีการเจรจากับ อี ยู อยู่ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้อยู่แล้วค่ะในในเรียกว่าภายในของเรานะคะ